ฉันจะมีโยกอะไรอยู่นี่ กางขาออกเล็กน้อยนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นหลังล่าง เออ หลังล่างนะ เราก็จะ ดันก้นไปข้างหลัง เล็กน้อย นะคะ โน้มตัวไปข้างหน้า ส่งตัวให้ได้นะ แมวท้อง ใช้หลัง ยกตัวเองขึ้นมา ทำซ้ำทั้งหมด สิบห้าที ใช้หลังยกนะ สิบห้าที ทำบ่อยๆ เราจะทำทั้งหมดอ่ะ สิบห้าทีสี่เซต อ่า แล้ว ช่วงหลังที่เป็นรอยต่อระหว่างหลังกับก้นอ่ะ มันจะแบบ หักเข้าไปแบบเนี้ย สวยงามนะจ๊ะ ไป ย่อตัวลงนิดนึง นิดนึง ไป แมวท้อง หนึ่ง สอง สาม แมวท้องตลอดนะ สี่ ห้า หก เจ็ด ใครทำแรกๆดูกระจก เนาะแล้วมันจะเห็น ว่าเราก้มไป พอดีหรือยังอย่างเงี้ย เก้า แมวท้องตลอดสิบ แมวท้อง สิบเอ็ดใช้หลังยกนะ ใช้หลังข้างล่างยกนะ สิบสองเมื่อยมาก สิบสาม สิบสี่ สิบ ห้า สังเกตว่าเราจะล็อกช่วงหลังตรงเนี้ย ตอนที่ตอนที่ลงนะ ลงก็ลงทั้งท่อน ขึ้นก็ขึ้นทั้งท่อนอย่างนี้เลย แล้วช่วง ช่วงล่างเราก็ล็อกไว้เหมือนกัน ให้มันอยู่นิ่งๆนะ โอเค เซตที่